มาจ้าวันนี้ตำลาวกันค่ะสองทุ่มครึ่งนะ ลาววันนี้ พบกับ NOONA TH ไทยแลนด์อีกแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกบุญต่อๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและกดติดตามค่ะ วันนี้เรามีลาวพัฒนา เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ มาเลยจ้าตำลาววันนี้เดี๋ยวนะ ตำลาวตำลาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ NOONA TH ไทยแลนด์ด้วยนะคะ คลิปต่อไปอาจจะเป็นหวยไทยนะรัฐบาลไทยอ้าวตำลาวกันค่ะ แคปจ้าแคปหน้าจอ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า